คนลือกันแลงเศร้าว่า
เมียเช่า เมียเช่า
พวกผู้สาวฝรั่ง น้องสาวบ่าวหนองคายพอรัก เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าอ้ายเป็นผัวเช่า พวกผู้สาวฝรั่ง
มีรำวงย้อนยุคครับ สาวรำวงสวยมากเลยนะครับ ที่สนุกสนานอยู่นี้ก็คือสาวรำวงนะครับ บนรถไถครับ หนูน้อยนางรำน่ารักมากนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบุญแห่บุญบั้งไฟของตำบลคำบงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ขบวนแห่สนุกสนานมาก สวยงาม ไปนู่นกันครึ่งขบวนแล้วนะครับ ยังเหลืออยู่ท้ายขบวน
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่า
เมียเช่า เมียเช่า
พวกผู้สาวฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป โอ้น้องสาวบ่าวหนองคายพอรัก ขอบใจนัก ที่น้องเข้ามา มาควงแขนอ้าย พร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จ๊ะ
ผัวเช่า ผัวเช่านะครับ
การศึกษาอ้ายนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อย มากด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าอ้ายเป็นผัวเช่า พวกผู้สาวฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังผมนั้นสิได้เล่า ที่ผมเป็นผัวเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย สิเฮ็ดจั่งใด พ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าอ้ายเป็นผัวเช่า พวกผู้สาวฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป เสียงคนลือ โอ้ โอ้ โอ้ย ก็แล้วแต่เขา เขารีบมีสตังค์ เขาบ่ฮู้หยังก็พากันเว้าไป
ขบวนยาวมากนะครับท่านผู้ชม ยังเหลืออยู่อีกหลายขบวนเลย เดี๋ยวเรามา อันนี้จะเป็นบั้งไฟตะไลล้านนะครับ ที่หมุนๆ อยู่เนี่ยครับ นี่ครับที่ผมชอบเลย บั้งไฟตะไลล้านนะครับ ถ้าใครอยากไปชมนี่ก็คืองานบั้งไฟตะไลล้านอยู่ที่ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่สนุกสนานอยู่นี้ก็คือสาวรำวงนะครับ บนรถไถครับ เป็นสาวรำวงนะครับ อยู่บนรถไถนะครับ รถลากนะครับ สาวรำวง จะได้เห็นไกลๆ สาวรำวงครับ นี่เป็นขบวนฟ้อนนะครับ หนูน้อยนางรำน่ารักมากนะครับ
ขอเสียงคนที่ไม่ยอมแก่หน่อยครับ
ดูรำวงย้อนยุคนะครับ สาวรำวง สาวรำวงลงจากเวที นี่ครับ ขบวนแห่ที่แห่มาถึงวัดแล้ว ก็จะมาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือขบวนสุดท้ายมาถึงครับ ที่วัดนะครับ หลวงพ่อองค์ดำ รถแห่ที่แห่มา เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในวัดนะครับ นี่ก็คือรถแห่บั้งไฟนะครับ ที่แห่มาถึงที่วัดแล้ว ก็จะมาจอดอยู่ที่หน้าวัดนี้ อลังการมากท่านผู้ชม มีแต่รถแห่คันสวยๆ นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในวัดนะครับ ชื่อวัดประสิทธิ์โพชัย อยู่ที่บ้านคำบง ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แต่ละขบวนก็นางรำก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ มารวมกันอยู่ที่นี่หมดเลย มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ นี่เขาเรียกหลวงพ่อองค์ดำนะครับ วัดประสิทธิ์โพชัย บ้านคำบง ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ